สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับช่องสาระพันธุ์ไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับไม้ด่าง โตเต็มวัยนะครับต้นนี้ก็คือต้นเทพนิมิตนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อันนี้ไม้ด่างต้นโตเต็มวัยนะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับดูใบเขาครับ นี่ครับดูหลอดไม้ครับด่างไหมครับ อันนี้คือเทพนิมิตใบด่างนะครับด่างเต็มวัยนะเพื่อน ต้นนี้สูงประมาณสองเมตรนะครับเพื่อนครับ มีใบประมาณสิบก้านนะครับเพื่อนครับเนี่ย ก้านอาแบบนี้ครับอันนี้คือเทพนิมิตครับ นี่ครับเพื่อนดูลำต้นครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นใบด่างนะครับเพื่อน ด่างถึงก้านเลยนะเพื่อนดูครับ ให้ดูก้านครับนี่ครับเพื่อน นี่ครับด่างออกก้านเลยนะครับอันนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ที่ มีปลูกไว้ที่บ้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้เป็นเทพนิมิตที่โตเต็มวัยนะครับเพื่อนครับนี่ต้นใหญ่ครับปลูกในกระถางนะเพื่อนนี่ปลูกในกระถางโตเต็มวัยครับ แล้วก็ด่างออกก้านเลยเพื่อนดูครับนี่ เป็นแส้เป็นเส้นนี้เลยนะครับเส้นด่างขึ้นก้านเลยนะเพื่อน
จะได้เป็นคนไหมเนี่ย
นะครับนี่ครับสวยงามมาก
จะได้เป็นคนไหมเนี่ย
อันนี้เป็นต้นโตเต็มวัยเลยนะครับนี่ครับ ใบด่างสวยๆครับสูงสองเมตรนะครับต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูหลอดใหม่ครับ ให้ดูครับนี่ครับ ด่างสวยงามมากครับเพื่อนนี่ครับ ใครมีปลูกไว้ที่บ้านนะครับเป็นไม้ ด่างมงคลนะครับ ตามชื่อเขาเลยครับเทพนิมิตนะครับพาเพื่อนมาดูในกระถางนะนี่ในกระถางเลย ดูต้นเขาครับ นี่อยู่ข้างล่างนี่ครับเพื่อน นี่ครับ แล้วก็ ดูความใหญ่ของเขาครับเพื่อน นี่ครับ ใหญ่แล้วก็ ด่างทุกใบเหมือนด่างยันก้านเลยนะมาดูครับ มันออกด่างที่ก้านเลยนะครับ นี่ครับ ถ้ามันโตกว่านี้เราสามารถ ตัดข้อไปชำได้นะเพื่อนครับนี่ครับ แต่ผมปลูกในกระถางนี่ นี่ครับพุ่มใหญ่แบบนี้ครับสูงสองเมตรครับเลย ครับความสวยของเขานะครับก็คือ ใบเขาเอกลักษณ์ของเขาก็คือมันจะด่างไม่เหมือนกันนะครับ ด่างมากด่างน้อยแล้วแต่ใบมาดูครับนี่ครับ นี่ความใหญ่ของเขาครับใบใหญ่ นี่ครับด่างมากด่างน้อยด่างไม่เหมือนกันสักใบครับเหมือนไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละใบความด่างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูข้างล่างก็ได้ครับนี่ครับ ความด่างไม่เหมือนกันสักใบนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นต้นที่ มีความสวยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดครับ นะครับสูงสองเมตรเลยนะเพื่อนครับดูความสูงครับ นี่ครับสวยงามมากครับเนี่ยปลูก นะครับได้ประมาณสองปีครึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับสวยมากครับ นี่ดูลักษณะใบครับ นะครับใครมีไว้นะครับก็จะเป็นมงคลนะครับกับผู้ปลูกนะครับ และผู้อยู่อาศัยครับจะได้โชคได้ลาภนะครับเหมือนกับชื่อเขาเทพนิมิตนะครับ นี่ครับสวยมากครับ ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับก็ จะมีราคา พอสมควรนะครับเพื่อน สำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะครับนี่ครับ สวยงามจริงๆครับ ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับเพื่อนนี่ นะครับต้นนี้ก็เทพนิมิตเหมือนกันครับปลูกในกระถางเหมือนกันเพื่อนดูครับ ปลูกในกระถางปูนนะครับต้นใหญ่ต้นนี้สูงประมาณเมตรห้าสิบครับเพื่อนกำลังเริ่มโตครับ นี่ดูใบครับ นี่ความด่างเขาครับดูใบครับ นี่ครับด่างทุกใบครับเพื่อนเนี่ยแต่ด่างไม่เหมือนกันนะครับจะด่างมากด่างน้อยนะครับ แล้วแต่ที่เขาแทงหลอดออกมานะครับเนี่ย นี่ครับสวยมากใบใหญ่มากครับเพื่อนดูครับ ลักษณะครับนี่ครับนี่ก็ใบใหญ่ครับเพื่อน สวยงามมากครับ เขาเป็นไม้ร่มนะครับเขาชอบร่มครับเพื่อนๆอันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านปลูกไว้ในร่มไม่เคยโดนแดดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบแดดครับเพราะว่าถ้าโดนแดดแล้วใบเขาจะไหม้แล้วก็จะ แห้งเหี่ยวไปเลยนะครับต้องปลูกในร่มเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีครับแล้วก็ เป็นไม้มงคลครับประดับบ้านนะครับนี่ครับ ฟอร์มใหญ่มากครับต้นนี้นะครับ สูงสองเมตรนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยมากครับ ดูครับดูความสวยของเขาครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ถ้าคนไหนมีก็คอมเมนต์ถามได้นะครับว่าตัวเองปลูกแล้วต้นใหญ่แบบนี้ไหมนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆกับเทพนิมิตใบด่างต้นที่สมบูรณ์ที่สุดครับ